อัปเดตหอยวันที่ห้าครับผม วันนี้ก็ลักษณะของ การฟักตัวของไข่หอยนะผมก็ จะฟักตัวเยอะแล้วครับผมดูนะฮะก็จะเหลือฟองรังที่จะเป็นสีชมพู ตอนนี้ก็เริ่มเป็นสีขาวหมดแล้วนะครับผมเป็นสีขาวหมดแล้ว ก็ใกล้ที่จะฟักตัว หมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว ตรงตัวที่ฟักออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยเอาลงน้ำนะผม จะทยอย ช่วยเขา เขี่ยเขาให้ลงลงไปอยู่ในน้ำในกระกระมังนะผมเพราะเดี๋ยวกลัวว่า อยู่ด้านบนนานๆจะทำให้ให้เขาตัวแห้งจนแห้งตายนะผม ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะผมแต่ในความคิดผมก็คิดว่า กลัวเขาจะแห้งตายนะผม ก็อันนี้เป็นอัปเดตวันที่ห้านะผมก็ลักษณะการฟักตัวก็ค่อนข้างจะฟักเยอะแล้วครับเนี่ยตัวที่ไข่ฟองที่ สีดำเมื่อวานนี้ครับก็เริ่มฟักหมดแล้วนะผม อ่านี่เป็นวันที่ห้านะผมของการ ฟักไข่หอยเชอรี่ สีทองนะผมไข่หอยเชอรี่สีทอง อ่าก็ นี้เป็นวันที่ห้าครับผมแต่ลักษณะของ น้ำที่อยู่ ในกระมังนะผมก็ยังยังไม่ยังไม่เสียนะผมยังไม่เน่าเสีย อ่า ดูนะครับผม อ่า นี่ฮะก็ลักษณะของน้ำในกระมังยังไม่เน่าเสียแล้วก็ อ่า ค่อนข้างจะเห็นตัวหอยที่อยู่ในกระมังแล้วนะผม จะเป็นเม็ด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 อยู่ตรงสาหร่ายนะฮะตรงสาหร่ายเห็นไหมครับ อ่าเนี่ย อ่าแล้วก็ ผัก สาหร่ายแล้วก็ ดอกจอกที่เราเอาลงไปนะผมก็ลักษณะถึงแม้จะมีใบที่เน่าเสียนะผมแต่ก็ไม่ทำให้น้ำเน่าเสียแต่อย่างใดนะผมนี่เห็นไหมฮะ ส่วนน้ำก็ยังอยู่ในปริมาณที่คงเดิมนะผมไม่ไม่ไม่ยุบ ไปเท่าไหร่นะผมไม่ยุบไปเท่าไหร่ เห็นไหม ก็อย่างที่ผมบอกครับใส่น้ำตอนฟักประมาณอ่า หนึ่งถึงสองนิ้วนะครับหนึ่งถึงสองนิ้วซึ่งของผมเนี่ย น่าจะเกินสองนิ้วด้วยซ้ำแต่ ก็น่าจะไม่มีผลอะไรกับตัวหอยนะเพราะว่าสาหร่ายที่เราใส่ไปเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ สาหร่ายเนี่ยอยู่ก้นกระมังแล้วก็มีรอยบนพื้นผิวน้ำด้วยทำให้หอยเนี่ยสามารถเกาะแล้วก็เดินขึ้นมาหายใจบนผิวได้นะผมไม่ไม่ทำให้หอยตายนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยเอาลูกหอยลงนะผม ลงไปนะผม อ่า โอเคเนี่ยนะครับ นี่จะมีอยู่ ในใบนี้ก็จะมีอยู่ติดอยู่กับกระดาษทิชชู่ในมีนะผมก็ เดี๋ยวก็จะทยอยเอาลงนะผมเนี่ย ผมไม่อยากเขี่ยลงไปเพราะว่ามันมี หอยบางบางบางรังที่ อ่ายังยังอยู่ใน ในไข่นะครับที่เป็นสีชมพูผมเลย เสียดายครับผมก็เสียดายแต่ก็กลัวหอยที่ฟักออกมาแล้วตายเหมือนกัน โอเค แต่ก็ใส่เอาเป็น ดอกจอกนะผมดอกจอกรองอยู่ด้านล่างด้วยเพื่อให้เขาร่วงลงไปแล้วยังยังมีดอกจอกคอยรองนะผมตัวที่ อ่าไข่สำหรับไข่ที่ยังไม่ฟัก นะผมแต่ส่วนที่เป็นตัวที่ฟักออกมาแล้วก็ลงไปในน้ำนะเขาเขาก็จะฟื้นตัวได้นะผมฟื้นตัวแล้วก็ หากินได้เลยนะผมหากินได้เลย ก็การหากินของเขาก็ จะเป็นการกิน พวก รากของสาหร่ายนะครับรากของสาหร่ายพวกดอกจอกอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ จะพยายามช่วยเขาลงไปนะ ความจริงถ้าเราไม่ไม่ใช้กระดาษทิชชู่รองเนี่ยเราเราก็ใช้ หอยวางไว้ในตะกร้าได้เลยแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมกลัว ว่าไข่ที่ยังไม่ฟักตัวเนี่ยจะร่วงลงไปด้วยแล้วก็ทำให้ไข่เสียนะผมไข่เสียแล้วเขาก็จะไม่ฟักตัว อ่า แต่ ก็ดูหลายๆคลิปหลายๆท่านที่เขาเคยเลี้ยงมาเขาก็มีทั้งใส่ในในในกล่องนะผมแล้วก็เอากระดาษทิชชู่รองจนกว่าเขาจะฟักหมดแล้วก็จะยกกระดาษ ไปไปลงใน ในบ่อในบ่อพักนะผมในบ่อเลี้ยงอนุบาลนะครับ เขาบอกว่าการที่เราเอาเอาหอยเนี่ยพักไว้ในกระดาษทิชชู่แล้วยังไม่ต้องเอาลงไม่ไม่ปล่อยเขาลงไปในน้ำเองอย่างเงี้ย มันจะทำให้เขา ไม่ไม่ไม่น็อกน้ำนะผมไม่น็อกน้ำ ไม่น็อกน้ำง่ายเขาจะบอกอย่างนี้แต่ก็ รูปแบบใครรูปแบบมันแล้วกันครับ ของผมก็ทดลองทั้งสองแบบเลยคือ เอากระดาษทิชชู่รองชั้นหนึ่งด้วยแล้วก็ บางส่วนก็ปล่อยให้ช่วยเขี่ยเขาลงไปในน้ำด้วยเลยนะครับผม ก็มาดูกันว่าจะรอดไหมครับจะรอดไหมนะครับ ก็เท่าที่ดูก็คิดว่าน่าจะรอดนะผมเพราะว่า ตัวที่ลงไปก็เนี่ยฮะ อ่าเนี่ยบางตัวก็ เกาะติดอยู่ที่ขวดก็มีนะผมเนี่ย อ่า ไม่โฟกัส อ่าเนี่ยครับ อ่าก็จะเกาะติดอยู่ที่ขวดนะผม เนี่ยอันนี้อันที่ผมเขี่ยลงไปเมื่อสักครู่นะผมก็จะอยู่บนใบของดอกจอกนะ แล้วก็ตัวเล็กๆก็จะมีอยู่ด้านล่างของกระมังก็ก็ก็มีแล้วนะผมเนี่ยเห็นไหม นะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดต การฟักหอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่สีทองวันที่ห้านะผม นับตั้งแต่วันที่เราได้รับไข่มานะผม ก็วันนี้เป็นวันที่ห้า ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว สนใจในการเลี้ยงนะผม หรือเป็นประโยชน์ในการ ศึกษา การเลี้ยงนะผมก็กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ หรือ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้ หรือ ใครที่เข้ามาดูแล้วเห็นว่าโอเคมันไม่ถูกไม่ควรหรืออย่างไรนะผมก็คอมเมนต์บอกได้นะผม เพราะว่าเราก็เพิ่งทดลองเลี้ยงเหมือนกันนะผม โอเค สำหรับการอัปเดตวันนี้ก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้นะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ